อีแสง อีแสง เอื้อยมึงอยู่ไส เอื้อยมึงเด้
อยู่พุ้นเฮ็ดหยัง
อยู่เฮ็ดหยัง มันเฮ็ดหยัง
เก็บหมากพริกอยู่พุ้นเฮ็ดหยังล่ะ
เออ ดีแล้ว กูสิเคลียร์กับมัน
เคลียร์หยัง
กูสิด่ามันคักๆ ตัว
อุ้ย ใจเย็น อ้ายเขย เจ้าสิด่าเอื้อยเฮ็ดหยัง
ใจเย็น ใจเย็นจั่งใด ผู้บ่าวโทรมาจีบมันเมื่อวานเนี่ย
โอ้ย มันอาจบ่แม่น เขาเข้าใจผิดติบ่
กูได้ยินเบิดเต็มหูกู
เออ ใจเย็นๆ เด้อ ค่อย
มึงถ้าเบิ่งโลด
ค่อยลมกันเด้อ
มึงถ้าปลอบใจเอาเอื้อยมึงอะ อุ้ย มึงอยู่ไสเกาะ
อยู่พุ้น อยู่พุ้น อ้ายเขย หยัง ค่อยลมกันเด้อ
เออ
โอ้ย น้องเอ้ย กูเป็นหยังบ่น้อ
อิหยัง
ข้อยถามเจ้าดู
ถามอิหยัง
ผู้ใดโทรมาเจ้าเมื่อวานนี่
เมื่อวานเนี่ย
ผู้ใดโทรมา
โอ้ย เขาเจ้าโทรมาจีบ
นั่น ไปรับเขาซะหยัง
เอา บ่รับจั่งใด คนโทรมาเนาะ ก็รับตั๋ว
เขาโทรมาก็ฮู้ว่าเขาจีบ ก็บอกเขาติล่ะ
ข้อยก็บอกอยู่ว่าข้อยมีผัวแล้ว
เว้าจริงจังบ่ เว้าหนักแน่นบ่
หนักแน่น
เว้าจั่งใด
ข้อยก็ว่าโทรมาหยังน้อ
นั่น น้อเฮ็ดหยัง
เอ้า สิว่าจั่งใดซั่นน่ะ
โทรมาหยัง โทรมาหยังซั่นตั๋ว
โอ้ย คันข้อยเว้าจั่งซั่น ถ้าเขาเจ้าโทรมาดีๆ หั่นเด้
เอาก็เบิ่งเสียงก่อนตั๋วเนาะ
ว้าย สิไปรู้ว่าไผโทรมาเนาะ
สิเว้าน้อน้อ เขาก็โทรมาตั๋ว เนี่ย สิยิกยิกแงกแงกแงกใส่เขาบ่ มีผัวแล้ว
เอ้า ผู้ใดสิยิกยิกแงกแงก ข้อยถาม เขาก็บอกว่าข้อยมีผัวแล้ว สิคุยนำผัวข้อยบ่ ข้อยว่าน่ะ
สิมาคุยนำข้อยเฮ็ดหยัง
เอาก็คุยนั่นตั๋ว
บ่ได้เด้แบบเนี้ย เจ้าเฮ็ดบ่ได้ บ่ได้ ผิดประเพณี
มันผิดประเพณี
ข้อยสิไปบอกพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
โอ้ ก็บอกเถอะแม่
ว้าย ปรับไหมนี่
สิมาปรับไหมหยัง ข้อยนี่สิปรับไหมเจ้าน่ะ
ปรับไหมหยังอะ
มื้อวานเจ้าไปไสมา เงิน 200 น่ะในกระเป๋าข้อยน่ะ เอาไปไว้ไส
เอา ข้อยไปซื้อของ
ของหยัง ข้อยซื้อมาไว้เบิดแล้วในบ้านในเฮือนนี่
ซื้อกล้วยปิ้งใส่
ผู้ใด
สาวสม
สาวสมทางใด
สาวสม
มันธุระปะปังอิหยังบ่ ต้องสิไปซื้อซอยมันน่ะ
เอาเอ็นดูเขา
สิมาเอ็นดูหยัง
เอาสิตนเขาบ่ บ่มี
สิมาสิตนมันอิหยัง สิตนเจ้าของนั่นน่ะก่อนนั่นน่ะ
มันบ่มีผัว
โอ้
มันบ่มีคนหาเลี้ยง
บ่มีไผหาเลี้ยงก็อย่ามาหาเลี้ยงข่อยเนี่ย ข่อยเนี่ยเป็นเมียเจ้านี่เห็นบ่
จะหา
อย่าเถียง อย่าเว้า บอกหลายเทื่อแล้ว เงินในกระเป๋านี่เป็นหยังบ่ขอ เป็นหยังต้องลัก
เจ้าบ่อยู่
ไผว่าข่อยบ่อยู่
เจ้าหลับเด้ ข่อยบ่อยากกวนเด้
หลับก็ต้องขอตั๋ว อันเนี้ยมันนิสัยบ่ดีนี่ ซื่อเลยเนี่ย ซื่อเลย ซื่อบอกว่าผัวบ่แบบ อันนี้นำเมียนี่ บ่ซื่อสัตย์นำเมียนี่
บ่
โอ้ บัดยามมีคนโทรมาหาข่อยเงียบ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 
เงียบตั๋วเนาะ
เงียบหั่นละ
โอ้ย
เว้าไปดีๆ หาแม่ เว้าให้เมียนี่นะ
เว้าแน่ล่ะ
จักเขาเป็นบ่เป็น
โอ้ย ว่าผู้ชายเนาะ
เอ้า บ่เจ้าแน่ ซื้อกล้วยปิ้งซอยไผ ซื้อซอยผู้ชาย ข่อยสิบ่ว่าจะซื้อซอยผู้หญิง
เขาบ่มีผัว
ข่อยแน่ ข่อยเมียเจ้าเนี่ย เจ้าต้องเบิ่งข่อย
เออ บ่ซื้อก็ได้ละเด้อนา
โอ้ย เทื่อหน้าอย่าไปซื้อ
ไปเบิ่งงัวก่อน
ยิ้มก็อย่าไปยิ้มใส่มันอีกนะ เห็นอยู่นะ
มิตรภาพ
มิตรภาพอีหยัง อย่าสิมาเว้าเรื่องมิตรภาพนี่นะ
โอ้ย คนเฮาจ่อหน้ากันมันก็ยิ้ม
ทีแรกมันก็มิตรภาพนี่แหละ คนเฮาเนี่ย ต่อไปต่อมามันเป็นซั่ว
มิตรงาบบ่
โอ้ ไปแม่ ไปแม่ โอ้ย ว้า อยู่ซื่อบ่เป็นนี่ผัวนี่
บ่เหลือใจเด้
เป็นจั่งใดล่ะ
หยังอะ
ได้ด่าบ่ล่ะ
ด่า
ไผด่า
มันด่ากู หัวหาสิแตกบ่
เฮาบอกเจ้าแล้ว
หยัง
เถียงเมียมันบ่คือเถียงนาอ้ายเอ้ย อยู่ซื่อๆ บ่เป็นเนาะเจ้าเนาะ โอ้ ปานว่าหาเหาใส่หัวแต่ละมื้อนี่ โอ้ แต่แม่นบ่ฮู้อยู่ โอ้